ดูบรรยากาศทุ่งนาเนาะ เดี๋ยวเราไปชมทุ่งนานะครับเนาะมานะครับ ใช้ได้แดดแรงใช้ได้นะครับร้อนเหมือนกันนะ ดูทานน้ำไหล น้ำเย็นน้ำเย็น ข้าวก็เริ่มแก่แล้วครับเนี่ยดู นู่นครับตรงนู้นเริ่มโปร่งแล้วครับตรงนั้นเมฆเริ่มหายไปแล้ว สวัสดียามบ่ายครับท่านผู้ชม ขณะนี้เวลา 15:30 น.ครับของวันที่ 17 ตุลาคม 2564 นะครับ นี่ครับตอนนี้แดดออกมาแล้วครับหลังจากที่ไม่มีแสงแดดมาตั้งหลายวันนะครับ3 วันครับแต่วันนี้แดดออก เพิ่งจะออกเมื่อกี้ครับตั้งแต่เช้ามาเนี่ย เพิ่งจะมีแดดประมาณบ่าย 2 กว่าๆนะครับเกือบจะบ่าย 3นะครับแดดเริ่มมา เดี๋ยวจะพาไปชมทุ่งนานะครับ เดี๋ยวเราไปชมทุ่งนานะครับเนาะ ไปชมบรรยากาศทุ่งนานะครับหลังตอนที่มีแดดออกมานะครับ ชมบรรยากาศทุ่งนา มีแสงแดดแผดจ้าออกมานะครับ โอ้โหแดดแรงเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ ใช้ได้แดดแรงใช้ได้แหละครับร้อนเหมือนกันนะ บรรยากาศทุ่งนาช่วงบ่าย 3 โมงนะครับ ถึงแดดจะไม่ มันก็ยังมีเมฆอยู่ครับมันก็ไม่ใช่ว่ามีแดดแบบ 100% นะ เมฆก็มีอยู่บ้างครับแต่ก็ร้อนอยู่ นี่ครับพามาชมทุ่งนานะครับ คิดว่าพายุน่าจะหมดไปแล้วดูท่าทางนะครับ ท้องฟ้าเริ่มโปร่งนะครับตรงนู้นเริ่มมี ช่องว่างนะครับไม่มีเมฆละเห็นท้องฟ้าแบบสดใส เป็นบางจุดนะครับเนี่ย คาดว่าน่าจะหมดละฝนนะ ฝนน่าจะไม่มีละ ดูทานน้ำไหล โอ้ น้ำเย็นน้ำเย็น น้ำเย็นดีจัง โอ้ พามาชมบรรยากาศทุ่งนายามเย็น ข้าวก็เริ่มแก่แล้วครับนี่ครับดู เริ่มจะแก่แล้วบ้างแล้วครับ บางที่เห็นเขาเกี่ยวกันก็มีนะครับ บางพื้นที่นะครับ เห็นเกี่ยวบ้างก็มีนะครับ แต่ส่วนมากก็ยังอยู่ประมาณนี้ครับเขียวๆเนี่ย นะครับ อยู่ประมาณนี้ครับ นู่นครับตรงนู้นเริ่มโปร่งแล้วครับตรงนั้นเมฆเริ่มหายไปแล้ว แต่ทางนี้ก็ ยังมีเมฆบ้างนะครับเนี่ยครับ บรรยากาศ ทุ่งนายามเย็น แดดร้อนเหมือนกันนะเนี่ย ร้อนเนี่ยใช้ได้เลย